Lakoi Dota ทู สวัสดีครับ โชคดีช่วงนี้เรามีรอบ group stage ของทัวร์นาเมนต์อยู่ ก็เลยมีเกมให้เราพอเลือกได้นะ วันนี้มาพบกับอีกเกมหนึ่งนะ ในรอบกลุ่มของทัวร์นาเมนต์ปัจจุบัน Fissure Universe เช่นกัน เป็นเกมระหว่างทีม Liquid และทีม Tundra นะ โอ้โหสองทีม top เลยนะ และก็มีผู้เล่นที่น่าสนใจคนหนึ่งคนนี้เลยนั่นคือ carry คนใหม่ของทีม Tundra Tundra Crystallis นั่นเองนะฮะ โอ้โห คนนี้เป็นอดีต carry ทีม Secret นะมาอยู่หลายทีมมากๆนะ แล้วก็ปัจจุบันเข้าทีม Tundra เรียบร้อยแล้ว ฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง แต่เกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ มาดู Crystallis ในมุมมองของ Monkey King ในเกมนี้ดีกว่านะ เป็นฮีโร่ที่ตอนนี้ก็ฮิตพอสมควรเลย และเห็นในหลายตำแหน่งด้วยทั้ง carry และ mid เลยนะ ว่าแข่งกับทีม Liquid ในแมตช์นี้จะเล่นยังไงนะ ก็มาดู Crystallis ในทีมใหม่ของเขากับ Monkey King กันเลยดีกว่านะครับมามาถึงวีเวอร์โดนไล่แล้วจะตายแล้วช่วยด้วย ตรงนี้และวีเวอร์ตาย first blood พรีเป้เลยโอ้โห บี ซี เอ็ม ได้ไปแล้วนะ ส่วน Monkey King นั้นเนี่ยกำลังแปลงร่างเป็นต้นไม้วิ่งเล่นอยู่ เอาดูมตายคืนเช่นกัน และสเวนได้ kill ไปนะ นี่เลย skill Mischief นะเป็นเป็น innate Monkey King นะ สามารถแปลงร่างเป็นอุปกรณ์บางอย่างได้ เช่นต้นไม้ เช่น rune เช่น courier เป็นต้นนะฮะ ระหว่างแปลงร่างเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงด้วยนะ แล้วก็หลบ damage ได้แป๊บหนึ่งนะเสี้ยววิตอนกดแปลงนะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาใช้ร่างต้นไม้วิ่งเมื่อกี้นะอ่าโอเคเข้าสู่เลนนะก่อนจะไปต่อนะก็ต้องขออนุญาตตัดเข้าสู่ช่วงขายของตอน creep เดินนะสักครู่เดียวนะครับ ลาก่อยขอแนะนำร้านตัดสูท Cut to Fit สูทสั่งตัดคุณภาพสูง จากผ้าวูนำเข้าจากออสเตรเลียและอิตาลี ราคาเริ่มต้นเพียง หกพันห้าร้อย บาท คุณก็สามารถมีสูทตัวเก่งใส่ออกงานได้ และด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปีของ Cut to Fit จึงสามารถให้คำปรึกษาเรื่องสี สไตล์ ทรง และชนิดของผ้าได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นสูทของลาก่อยตัวนี้เนี่ยก็ปรึกษาเขาอยู่นานเลย กว่าจะได้ออกมาหล่อขนาดนี้นะครับ สนใจติดต่อที่ ไลน์ แอท คัตทูฟิตสูทหรือสแกน คิว อาร์ Code บนจอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีงบอยากตัดแบบคุ้มๆ แคปเอา voucher นี้จากลาก่อยไปเลยบนจอตอนนี้นะ เพื่อรับส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าตัดสูทจากผ้า Merino Wool สุดพรีเมียมมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปนะครับอ่ะกลับมาเลยดีกว่าอย่างรวดเร็ว Monkey King ครับเปิด skill หนึ่งทุบไม้ใส่ creep ไปขอล้าหน่อยแล้วอุ้ยเปิดมีชิปหลบ damage ด้วย แต่โดนตัวตีไกลสองตัวรุมตอด โอ้โห ไม่ไหวเกือบตายนะ oh my god โดน Dazzle offlane นะ โดนเซเบอร์ไลนะกับวีเวอร์นะรุมตีอย่างเจ็บเลย เจ็บเกิน skill หนึ่ง Mallet Strike เนี่ยก็เป็นการขยายไม้กระบองทุบไป stun ศัตรูและมี damage critical ตาม damage ของเราด้วยนะ ก็เป็นหนึ่งใน skill หากินของ Monkey King เลยนะ เป็น stun อันเดียวของเรานะ แต่ว่า carry ที่ stun ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาษีที่ดีนะ ก็เลยสามารถ join fight ได้ในหลาย ๆ ช่วงของเกม ไม่ต้องเข้าป่าฟาร์มแบบยาวๆ ไม่สนโลกอย่างเงี้ยทำให้ Monkey King เนี่ยเล่นตำแหน่งอื่นได้ด้วย เช่นเป็น mid เป็น support เนี่ยเลย ทุบไปหาไอ้ตรง Dazzle นั้นอีกรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งช่วงต้นเกม skill Barrier Strike นั้นก็สามารถใช้ไลฟ์ creep ตัว สอง ตัวได้เหมือนกันนะก็คุ้มอยู่นะ ก็ดีกว่าเก็บ mana ไว้นะ โอ้โหแต่เลนนี้ดูแล้วอันตรายเหลือเกินนี่เดซเซนเดินมายิงพิษใส่ไซเลนเซอร์นะฟลายโอ้ฟลายมา stand-in นะเนี่ย เป็น support ของทีม Tundra ในเกมนี้นะ เดซเซนโดนพิษก็สู้ไม่ไหวสองตัวนี้ตอนโหดมากจริงเนี่ย Monkey King ตีวีเวอร์ได้หนึ่งทีต้องวิ่งหนีแล้วอะวีเวอร์หายตัววิ่งทะลุไปหาไซเลนเซอร์ด้วยนะ ไซเลนเซอร์โดนมดกัดพยายามเปิด Arcane Curse ใส่ Monkey King ช่วยตีนิดนึงแล้วหันหลังกลับไป stun ไหม stun วีเวอร์ได้หนึ่งทีไซเลนเซอร์วิ่งเข้าป้อมมาได้ ก็เลยรอดมาได้นะโอ้โหเมื่อกี้รอดเพราะไอ้ไม้ทุบเมื่อกี้เลยเนี่ย ทางเคสลิสคือหน่วงไว้นะทุบจังหวะสำคัญสุดท้ายพอดีเลย ทางเดซเซนลาก creep เข้าป้อมมาทีนี้ Monkey King ครับต้องล้า creep กองนี้ในป้อมให้ได้ น่าจะโดนไล่หรือเปล่า ทางนี้อาตีดึงมานิดนึงดึงขึ้นบนโอ้โหเจอฮิวอัดไปดีนะยังอยู่ไกล creep นิดนึงนะ ทางเซอร์ไบก็พยายามป่วนๆ deny creep แล้วโอ้โห deny ได้ด้วย Monkey King ทำไงดี ต้องหลบฉากนิดนึงนะเล็งมุมเนี่ยนะเดซเซอร์นี่วิ่งอ้อมตามนะสังเกตนะวิ่งอ้อมเดินตามมา Monkey King ทรีแดนกระโดดหนีขึ้นต้นไม้เลยไซเลนเซอร์โดนลุมแล้วทางวีเวอร์เล่นน้อยเช่นกันแล้วโดนลัดเวิร์ดระเบิดตายว่ะและนี่เลยทุบไม้ใส่เดซเซนกระโดดลงมา slow ด้วยนะกับ Primal Spring เดซเซนฮิวสวนกลับไปโอ้โหเลือดเขาเด้งไซเลนเซอร์ตายเลยนะ Monkey King ไล่ตีต่อทุบจนได้ buff แล้วตีเดซเซนแบบแรงขึ้น ติด buff จิกุมาสรี และได้ damage พอไหมอุ้ย skill สอง cooldown นิดหน่อยทรีแดนกระโดดตามไปไหมอุ้ยเลือดเดซเซนเลือดน้อยมากน่าเอาสุดๆ และ เมื่อกี้เปิด Mischief หลบพิษติ๊กเล่ได้หรือเปล่าเอาแต่วีเวอร์มาใหม่แล้วโอ้โหแล้วโดน slow หนึ่งแล้วด้วยนะคริสลิสหันหลังก็ไปทุบดูเลือดจะโดนวีเวอร์ยิงตายอยู่ดีนะเฮ้ยแต่ได้เดซเซนว่ะอู้สุดยอด ก็เป็นต้นเกมที่น่าอึดอัดของ Monkey King Crystallis นะฮะเพราะว่าฮีโร่ฝั่งศัตรูก็ตีไกลเหลือเกินเนี่ยจะล้า creep เดซเซนก็ฮิวอีกโอ้โหแถมตายไปหนึ่งครั้งแล้วด้วยนะเอายังไงดี ทางนี้ก็ลาก creep ไปล้าเท่าที่ได้นะ เดซเซนกับวีเวอร์นี่โอ้โหเล่นอย่างสบายใจ score creep ของคริสลิสตอนนี้ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเห็น creep ตีไกลเล่นน้อยต้องกดไม้กระบองล้าไปเลยนะ ก็เอาให้ได้ทุกทางนะตอนนี้ item ก็ได้เพิ่มเติมมาเป็นบูทแล้วกับ Orb of Frost หนึ่งอันนะเตรียมขึ้นเป็น Orb of Corrosion ต่อ ก็โอ้นี่ไงน่าจะเป็นอีกอีกเหตุผลหนึ่งที่ Monkey King เนี่ยกลับมาฮิตช่วงนี้นะเนื่องจากเป็นหนึ่งฮีโร่ที่ใช้ Orb of Corrosion ได้ดีแบบดีมากๆเลย วิ่งมาหาจังหวะลาก creep นิดหน่อยเจอวีเวอร์อีกโอ้โหไปไม่ได้นะ ต้องกลับมาลาก creep ป่ากลุ่มเล็กชนเลนแบบเหงาๆนี่คือเหงามากเลยนะ เป็น carry ที่เหงามากตอนนี้ อะไรมี creep เลนหลุดมาสองตัวอะ ลากมาหน่อยลากมาใกล้ๆกันจะได้ล้าได้หลายๆตัว วิ่งมาเอาแต่ creep ป่าไม่ได้เลยนะ creep ป่าตายไปแล้วสองตัว ด้านล่างทันด้าได้สเวนไปแต่เสียไทนี่ไปด้วยนะ Monkey King นี่ก็อ่ะค่อยๆไปให้เพื่อนเล่นไปก่อน วิ่งเข้าใกล้นิดหน่อยโดนพิษเดซเซนเลยนะพอยสถานมาแล้ว Monkey King ต้องกดไอ้ทรีแดนน่ะกระโดดขึ้นต้นไม้หนีเลยนะ skill สอง Monkey King เนี่ยทำให้ไต่ต้นไม้ได้นะแล้วก็ตอนที่ยังไม่โดน damage เนี่ยก็สามารถกดใช้ได้ แต่ถ้าโดน damage เมื่อไหร่ปุ๊บ skill นี้เนี่ยจะติด cooldown เพื่อป้องกันไม่ให้ Monkey King กระโดดขึ้นต้นไม้หนีได้ง่ายเกินไปนั่นเอง ซึ่งการไต่ต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่ Monkey King ทำได้เพียงตัวเดียวในเกมนี้นะ สามารถย้ายตำแหน่งตัวเองกระโดดไปตามยอดของต้นไม้ได้ ซึ่งไม่ธรรมดาสุดๆนะแล้วก็มีอีก skill หนึ่ง Primal Spring สามารถกระโดดลงจากต้นไม้ได้ด้วยนะโดยที่ชาร์จได้ทำ damage แล้วก็ slow ปริมาณตามเวลาชาร์จนะ แล้วตอนนี้ creep เข้าป้อมโอ้โหจังหวะนี้ นานๆทีนะไม่ได้ลาดแบบนี้มานานแล้ว แล้วก็ไอ้เดซเซนกับวีเวอร์ไม่ได้มาป่วนแถวนี้ด้วยนะ ก็เลยได้เงินเน้นๆกับเวลไป wave หนึ่ง เลเวลห้าทาง Crystallis ครับ เห็นด้านล่างเริ่มชุลมุนวุ่นวาย มีการกด Mischief ไปที่ Twin Gate ด้วยนะ เพื่อ warp ไปช่วย และมาจริงว่ะ Monkey King ครับกำลังเข้า Twin Gate มา และผมมาด้านล่างสเวนกำลังเลือดน้อยเลย กระโดดไต่ต้นไม้มาและยืนดูไซเลนเซอร์โดนสเวนตีตาย กระโดดลงมาด้วย Primal Spring ยืนตีสู้สเวนตรงนี้ไทนี่มาด้วยแล้วตีสเวนตี buff แล้วทุบไม้เอายังยังยังกดหยุดไว้ก่อน ตรงนี้โดนเดซเซนปล่อยพิษใส่แล้วเอาโดนโคฟีดแข็งว่ะ หันกลังก็ไปฟาดดูเลือดได้แล้วสเวนโดน toss ตายพอดีนะแล้วก็ตีดูเลือดใส่เดซเซนต่อคริสลิสยังไม่ตายแถม Mischief โหลด damage ได้นิดนึงด้วยโอ้โหช่วงนี้ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย แต่ไทนี่ตายว่ะ Monkey King เลือดเหลือเก้าสิบเดซเซนเลือดเหลือน้อยมาก กระโดดไปไหมและอย่าบอกนะกระโดดไปแต่มี เอ เอ อยู่นะ กระโดดหนีออกมานะ Primal Spring ออกมานะ ไล่เดซเซนต่อไม่ได้แล้ว โอ้ยแต่เมื่อกี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีมากนะกับการใช้ของจิงโกมัสซี่เนี่ยกระบองทุบฮิวเลือดตัวเองเด้งขึ้นมาเยอะมากนะครับ นี่แหละ skill สามของ Monkey King นะเป็นการตีติด buff ได้นะ ถ้าตีฮีโร่ตัวเดิมเนี่ยสี่ครั้งปุ๊บเนี่ยจะได้ buff ที่ damage แรงขึ้น และมีดูดเลือดได้อย่างมาก ต่อการโจมตีหนึ่งครั้ง ซึ่ง สามารถใช้คู่กับ Bullet Strike ได้นะแบบทุบดูดเลือดมันคิดเป็นหนึ่งครั้งนั่นแหละแต่ว่ามันเหมือนโดนพร้อมกับหลายตัวได้อะโอ้โหดูดมาแบบจัดเต็มเลยนะเมื่อกี้เห็นชัดมากนะตอนที่หันหลังกลับไปฟาด ได้เป็น power trade มาเลยนะแล้วตอนนี้ก็ warp กลับมาเลนบนอีกครั้งหนึ่ง วีเวอร์ตี creep อยู่แต่ตอนนี้น่าจะเริ่มชิลขึ้นแล้วนะกับการมาตี creep นะฮะ ก็อัพ skill สามนำขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็ไม่เน้นฟาร์มแน่นอนนี่ทุบใส่หน้าวีเวอร์ไปเลยหนึ่งทีด้วยนะ คือถ้า Monkey King สายฟาร์มเนี่ยก็จะชอบอัพ skill สองมาหน่อยเพราะมันเป็น damage หมู่ไงแต่ skill สามเนี่ยมันเอาไว้ตีฮีโร่โดยเฉพาะเลยนะตี creep มันไม่ติดนะแล้ว Monkey King ก็เป็นฮีโร่ที่เอาจริงถ้าอัพ skill แบบนี้เนี่ย ก็จะไม่ได้ฟาร์มเร็วเท่าไหร่นะก็จะเน้นแบบ join fight อย่างต่อเนื่องเพื่อเก็บตังค์ขึ้นมา โอ้โหแล้วพอดู net worth นี่ทาง Crystallis นี่จนอันดับที่หกของเกมนี้เลยนะ ตรงกลางสตอมก็มีการไล่ เอ เอ อินเซเนียโดนดูดมาแล้วโอ้โหทุบด้วย Overload สตอมไซเลนเซอร์ช่วยกันตีรัวๆแล้วพุ่งต่ออีกรอบนึง Ball Lightning เข้าไปได้ kill Ancient Apparition ด้วยนะที่เลนกลาง ไทนี่เข้าไปเจอ Dragon Knight toss ออกมาได้ไหมและ toss ลอยออกมาเลยอุ้ยลอยมาไกลมากสตอมเลมเน้นตีต่อนี่เนี่ย Overlord slow พุ่งใส่หน้าอีกทีหนึ่ง บี ซี เอ็ม จะเอาให้ได้ Dragon Knight ได้อมตะเดเซอร์น้ำยังไม่ตายเดเซอร์เปิดไอ ulti Hex สองตัวไปเอา support ทางทางด้าตายคู่ไปเลย โอ้โหมาแล้วถอดวิญญาณก็มานะ เดเซนเซเวอร์ไลท์นะ ระหว่างนั้นนะ Monkey King บอกขอบคุณมากสำหรับ space ถึงแม้เพื่อนจะตายก็ตามแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลนบนเลยนะ ทำให้เริ่มเก็บตังค์เพิ่มเติมนิดหน่อยขึ้นมา จังหวะนี้สตอมว้ามาวันแล้วพุ่งใส่เดเซนเลยนะ Monkey King วิ่งตามมากระโดดขึ้นต้นไม้และ ulti อัดให้ด้วย ทางนี้มีไอบลายเข้ามา Monkey King ครับไม่สนแล้วเหมือนจะ Mischief หลบได้เหรอเดเซนจะ warp หนีโดนทุบ stun ตายไปเลยคาวงนะส่วน เอ เอ ครับอยู่ขอบวงนะน่าจะโดนล่างลิงทุบตายตามไปด้วย Monkey King double kill ไปเลยนะกับบุคคลคอมานรอบนี้ และสังเกตว่าสามารถเดินออกวงได้แป๊บหนึ่งด้วยนะ ulti Monkey King เนี่ยเป็นการเปิดวงที่มีร่างหินแล้วไปยืนประจำตำแหน่งแล้วมันจะทุบศัตรูที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็ทำ damage ตามเหมือนตัวจริงทุบเลยนะแล้วก็ได้ armor เพิ่มเวลาเราอยู่ในวงด้วย ทีนี้ปกตินะ Monkey King เวลาเดินออกวงเนี่ยวงมันจะหายแต่ว่าพอมี facet ใหม่อันนี้เนี่ย Wukong Faithful เนี่ย ทำให้เราสามารถออกวงได้ไม่เกินสี่วิโดยโดยที่วงยังอยู่นะฮะนี่เลยนะทำให้บางทีเนี่ยเวลาเราเปิดวงเนี่ยเราแบบหลบฉากหนีออกมานิดนึงได้ไงเพราะปกติมันจะเป็นที่รู้กันว่า Monkey King ยังไงมันก็ต้องยืนขาตายในวงอ่ะ มันก็จะมีออกแบบ Force Staff อะไรเงี้ยดัน Monkey King ออกวงปุ๊บวงมันหายเลย ulti หายไปเลยนะ damage หายไปเยอะมากนะแต่พอมี facet นี้ปุ๊บ Monkey King ก็ไม่ได้แพ้ทางอะไรที่มันดันๆแล้วขอแค่วิ่งเข้าไปในวงให้ได้ภายในสี่วิซึ่งก็นานอยู่นะและแถมวงอยู่นานขึ้นด้วยอยู่ตั้งสิบหกวิเนี่ย ก็เป็น facet ที่มาเหมือน buff ulti นั่นเองนะ เริ่มมีจังหวะดูดีบ้างแต่ว่าการเงินนั้นก็ยังไม่กลับมานะก็คือต้องขึ้นออกของเร่งฟาร์มแล้วล่ะตอนนี้คริสตัลลิสก็เลยจะเตรียมออกเป็นค้อนสายฟ้าต่อเลยนะเป็นไอเทมตีหมู่ที่เอามาช่วยฟาร์มได้แล้วก็ของป่าตัวนี้เป็น Spark of Courage แล้วก็เป็น Enchantment บวกตีไวนะ ได้ damage เพิ่มเวลาเลือดได้เยอะด้วยก็นั่นแหละเอามาตี creep ให้แรงขึ้นนั่นเองแต่ที่ยังไม่ได้ค้อนสายฟ้าเนี่ยก็น่าจะยังฟาร์มช้าอยู่นะ น่าจะอยากไป join fight กับฮีโร่เพิ่มเติมนิดนึง ตอนนี้เลล่าครับไทนี่โดนแล้วก็นายไล่มา Monkey King เริ่มเห็นแล้วเตรียมแล้วมีไม warp อยู่แต่ไปตัวเดียวไม่น่าไหวแล้วต้องปล่อยไทนี่ตายไปก่อนนะ เราก็ไล่ creep เลนบนต่อไปแล้วก็ดันบนเข้าป้อมเผื่อมีคนมาการนั่นเองทีนี้คริสตัลลิสก็วิ่งเข้ามาแล้วยืนทุบป้อมกับผอง creep เลยนะ ทางลิควิดก็ดันล่างเช่นกันเออเหมือนจะแลกกันมา ด้านบนนี้เขาปล่อย Monkey King ยืนทุบเลยนะ ยืนตีป้อมไปสักพักสเวน warp อัดหน้าเฉยเลยเอามันมาว่ะอุคุมคมานเปิดไว้ก่อนเพิ่ม armor นะทำให้ทนสเวนกับวีเวอร์ได้มากขึ้นหุยอื่นเหมือนกันนะเนี่ย Monkey King ได้ buff มามาทุบใส่วีเวอร์เลือดเด้งขึ้นมานะพยายามสู้แต่วีเวอร์เปิดทำหลับหนีไปก็เลยโดนสเวนกับดักไนท์ดุมตายไปนะฮะ โอ้โหน่าเสียดายจะจัดแม่เล่น warp อัดแบบนั้นเลยและทางคริสตัลลิสเมื่อกี้ไม่เลือกที่จะกระโดดหนีด้วยนะน่าจะเพราะว่าวีเวอร์อยู่ๆก็โผล่มาพร้อมกันก็ทรีแดนลำบากเลยต้องลองยืนสู้ดูแต่ด้วยไอเทมที่น้อยเกินไปนะการเงินนี่ยังถือว่าจนกว่าเขาเยอะเลยนะก็เลยสู้ไม่ไหวตายไป เกิดมาปุ๊บ Monkey King ถึงก็ต้อง warp มาในป่าตัวเองเพื่อฟาร์มแบบจริงจังมากขึ้นแล้วนะ แล้ว skill สองก็มาแค่แต้มเดียวโอ้โหตี creep เบาเหลือเกินต้อง skill หนึ่งช่วยซะหน่อยนะแรงกว่านี้หนึ่งเพราะตอนนี้เวลเก้าอัพ skill หนึ่งเต็มก่อนเลยด้วยความที่มันได้ระยะเวลาในการ stun เพิ่มเติมด้วยไง แล้วก็มีมาได้ damage เพิ่มเติมด้วยนะก็แรงใช้ได้นะ skill หนึ่งตอนนี้นะ ด้านล่างสตอมพุ่งใส่หน้าวีเวอร์ดูดมาวีเวอร์โดนใบด้วยจากไซเลนเซอร์ตายไปก่อน Monkey King โดดมาช่วยตัวนี้แล้วทุบใส่ไอ้เดซเซนนะเอาว่าแล้วเพื่อนตามมาได้ดูใส่เดซเซนเรียบร้อยเหมือนกันละเดซเซนก็ไม่รอดแล้วตายไปเลย Monkey King นี่ขอแบบเปิดจังหวะ stun ให้เพื่อนก็เพียงพอแล้วนะในช็อตนี้นะวีเวอร์ครับโดนทอขึ้นไปเอา buyback มาตายว่ะเฮ้ยเอา Dragon Knight Weaver ตายเกลี้ยงเลยช็อตนี้นะ มี damage จาก Tiny เติมได้เยอะมาก ทาง Monkey King กระโดดไปแล้ว Ancient Apparition ต่อจะ Twin Gate ไปไหนนี่นะ Mountain Strike หยุดซะ และได้ kill ด้วยนะ Liquid ตายไปถึง สี่ ตัวในจังหวะนี้โอ้โหสวยงามมากๆนะกับทาง Tundra นะ ทั้งแบบ Doom เนเซนได้แล้ว Monkey King เป็นตัวกระโดดตามศัตรูไปก่อนนะเพื่อ stun แบบงามๆอยู่ศัตรูเอาไว้ นี่แหละ carry ที่ไม่ต้องรวยมากก็เล่นได้นะ เป็นคุณสมบัติอันนึงที่ดีมากๆของ carry ในยุคนี้นะ เล่นได้จากทุกสถานการณ์นะมี skill เนี่ยช่วยแบบจำแจมจังหวะ fight ได้นะ stun นี่ดีมากนะเห็นไหมแล้ว skill ทีแดนเนี่ยมันช่วยกระโดดตามได้ด้วยนะ กระโดดตามไปตันอย่างเงี้ยก็มันเลยเล่น support ได้ไง Monkey King อะเพราะมันไม่ต้องใช้ของในการเพิ่มความคล่องตัวในจุดนี้นะ และในที่สุดครับ ประมาณ สิบห้า นาทีในเกมนี้ carry Crystallis ก็ได้เป็นค้อนสายฟ้ามาแล้วโอ้โหในที่สุดก็จะตี damage หมู่ได้นิดหน่อยนะทำให้ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะแล้วก็อุ้ยมีการฟาร์ม Ancient วันนี้เลยช่วยทุบแบบทุบหมู่เลยมันเลยสไลด์โคตรเท่ creep Ancient ตายทั้งกองเลยนะโอ้โหเป็นการช่วยกันฟาร์มที่จริงจังมาก กระโดดมารีบตี creep ที่กลุ่มต่อเลยนะ ต้องรีบหาไอตัว Mass Stone เพื่อ craft ของป่าด้วย ก็ได้จากการฆ่า creep ป่านะเพราะฉะนั้นยิ่งฟาร์ม creep ป่าเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่ง craft ของป่าได้เร็วขึ้นนะ อ่าก็รีบๆเคลียร์ไป ขอทุบหน่อยนี่เนี่ยได้ได้แปดแล้ว กลุ่มนี้เคลียร์นะจะได้สิบหรือยังโอ้ยังนะต้องขออีกกลุ่มหนึ่งเราจะได้ item creep ป่า tier สองมาช่วย boost damage ตรงนี้เห็นแล้วก็ไนท์โผล่ในเลนนะ Monkey King ครับไต่ต้นไม้ขึ้นไว้นะ เวลาเราไต่ต้นไม้เนี่ยข้อดีอันหนึ่งคือ ถ้าถ้าเกิดศัตรูไม่มี vision ในแบบที่มันลอยฟ้าหน่อยเนี่ยเขาจะมองไม่เห็นเราบนต้นไม้นะทำให้เราซ่อนตำแหน่งตัวเองจากศัตรูได้แบบมายืนตีนต้นไม้เนี่ยก็มองไม่เห็นนะฮะทางทีม Liquid เล่นโซนด้านบนอยู่ สี่ คน Monkey King อยู่ล่างคนเดียว แต่เล่นแบบ safe มากๆนะ Crystallis ครับยืนไต่ต้นไม้รอก่อนว่าจะไม่มีฮีโร่โผล่มาแถวนี้ค่อยลงไปตีแล้วเอ้ยกด warp ไปตรงกลางเลยว่ะเอา Silencer โดนเปิดตายทาง Monkey King ครับเข้ามาถึงปุ๊บเปิด Mischief กระโดดมาดูแล้วมาดูซิ stun คดีเจอแล้วก็ไหนทุบไปก่อนเลยนะแล้วเปิด ulti อัดด้วยแล้วก็ไหนโดนอุโคงเข้ามาเต็มๆแต่ Monkey King โดน Ice Blast สวนคืนเช่นกัน Ice Blast มาตายแล้วสเวนโยนค้อนมาตายไปเลยนะ damage แรงจัดแต่ยังดีได้ Doom เนเซนไปแล้วเนเซนก็ตายคืนเช่นกันแล้วสเวนโดน Storm ไล่ต่อด้วยนะ บี ซี เอ็ม แบบเปี้ยงเปี้ยงมันมาแล้วมอไลนิ่งดูดสเวนสวยงามสเวนก็ตายอีกนะโอ้ Tiny support กับ Storm นี่คู่กันดีมากเลยอะแล้ว Storm บี ซี เอ็ม นี่พุ่งตามหาคนต่อด้วยนะ Ancient Apparition ตัวสุดท้ายมันไปไหนไม่ได้ไกลอยู่แล้วหรือเปล่าเอ้าแต่ว่าคลาดไปได้ว่ะโอ้โหนี่คือพุ่งหาจริงจังมากแต่ก็หาไม่เจอนะฮะก็เป็นการช่วย stun แล้วก็ตายไปอีกรอบหนึ่งของ Monkey King นะแต่อย่างน้อยตอนนี้อ่ะครับของป่า tier สองได้แล้ว และมาแล้วนะเป็น Searing Signet นั่นเองนะอุ้ยบวก mana regen ว่ะ แล้วก็มี damage เวทเพิ่มเติมเวลาแบบอัด damage เวทใส่ศัตรูซึ่งมันก็คือค้อนสายฟ้านี่นั่นเองนะทำให้เวลามีค้อนสายฟ้าใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูโดนเผาเนี่ยเป็นไฟสีแดงๆเนี่ยเผาได้ damage เวทเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะ เอาเรื่อง อันนี้ก็คือบวก damage หมู่อย่างชัดเจนนะ แล้วก็ enchantment ด้วยนะ เอามาบวก mana เนี่ยจะได้ฟาร์มมันๆ ตอนนี้คริสลิสก็อยากจะได้เงินให้เร็วขึ้นแล้วแล้วมี Global Silence โผล่มาว่ะ นี่เลยนะทางฝั่ง Liquid โดนใบหมดแต่สุดท้ายเอา Tiny ตายอยู่ดี ทางทันด้าเงินนำ สี่เค นะแต่ถือว่าเกมนี้ต้นเกมก็มีความสูสีนิดหนึ่งนะเนี่ยไซเลนเซอร์โดนมดไล่มาแล้วแล้วก็ไนท์ตีสองทีตายไปเลย Monkey King ตอนนี้ก็ฟาร์มสุดใจนะได้ item ของใหม่เพิ่มเติมมานิดหนึ่งนะ net worth ก็เริ่มเพิ่มมาแล้วถึงแม้อันดับมันจะยังอยู่อันดับที่ห้าก็ตามได้เป็นคอนเซ็ปต์ฟ้าใหญ่โยเนียมาเลยนะ ออกมาเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นแรกเลยด้วยนะอันนี้ damage แรงขึ้นแบบจัดๆเลยถ้าได้ยืนตีนะแล้วตีเร็วมากด้วยแต่ว่าทางนี้ลิควิดนิชาเองก็ได้ Aegis ไปเหมือนกันนะ แล้วก็ไนท์เดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่เล่นสายไฟกันแล้วด้วยนะโดน nerf แรงเกินไปนะเป็นแล้วก็ไนท์สายพิษแล้วนะตอนนี้นะนี่ แล้วก็ไนท์สายพิษให้ดู เป็น damage กายภาพนะทั้งหมดเลยนะโอ้โหแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเปิด ulti ก็ตีกระจายได้นะนั่นไงดูมโดนแล้วก็ไนท์ยืนสับแล้วแล้วสตอมพุ่งมาดูดวีเวอร์อุ้ยสวยมากวีเวอร์ตายไปเลยมีเซเลนเซอร์อยู่ด้วยนะ โอ้โห บี ซี เอ็ม เกมนี้ยังเอาแล้วดูมโดนไอบาร์เต็มๆเลยโอ้ยมีโอกาสตายสูงมากแต่แล้วก็ไนท์ก็โดนสตอมจี้จนเสีย Aegis ไปแล้วนะ โอ้ยแล้ว Monkey King ไม่ได้มาด้วยเนี่ย สตอมโคตรเอาแล้วก็ไนท์เกิดมาถึงนี่โดนสตอมไล่ต่อเซเลนเซอร์ช่วยใบสตอมดูดวอเทคมาเลมเน้นฟาดฟาดแล้วก็ไนท์ยังอึดอยู่มีเดเซนมาช่วยแล้วด้วยนะ ตรงนี้ทางลิควิดก็เหมือนจะถอยแล้วแล้วอีสตอมพุ่งมาต่อว่ะเอาหา Dragon Knight ต่อหา Dragon Knight หันหลังก็ไปพ่นไฟสตอมบีเซมพุ่งตามแต่ mana เริ่มน้อยแล้วดูมบิงมาดูมได้ แล้วก็ไนท์โดนดูมไปแล้วนะ Monkey King ก็เริ่มมาแล้วเช่นกันแล้วขอทุบหน้าเดเซนหน่อยนี่เลยมาแจมแล้วคริสลิสแล้วก็ไนท์โดนดูมตายไป Monkey King กระโดดใส่เดเซนเลยช่วยช่วยตีด้วยนะครับเดเซนอมตะตัวเองแต่ว่าก็ไม่ช่วยแล้วโดนทุบตายเหมือนกัน โอ้โหทันด้าจังหวะนี้กำไรจัดๆนะด้วยพลังแห่งสตอมนะแล้วก็ Monkey King แค่มาเติมเก็บตกตอนท้าย หลังจากมีโยเนี่ยคอนเสิร์ตฟ้าใหญ่เนี่ยก็ฟาร์มเร็วขึ้นเยอะมากๆนะนี่เลยให้ดูนะตีตีแป๊บๆติดสายฟ้าเผาด้วยไฟสีแดงคลีป่าทั้ง wave เลยแล้วนี่ Barrier Strike ก็แรงใช้ได้อยู่แล้วนะ แล้วตอนนี้เนี่ยมีเป็น Aghanim Shard เพิ่มเติมมาอีกด้วย ทำให้ Barrier Strike เนี่ยสามารถมี Primal Spring แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หมายถึงอะไรหมายถึงมี damage และมี slow เพิ่มเติมจาก skill สองมานั่นเองนะและไม่เพียงแค่นั้น Monkey King สามารถกระโดดไปที่ปลายกระบองตอนกด skill หนึ่งได้นะเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเด้งตัวเองได้นั่นนั่นเองนะเพิ่มความคล่องตัวนะ skill หนึ่งปุ๊บไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกระบองทันทีเลย และแล้วเห็นแล้วก็นายโผล่มาที่ creep อีกแล้วทางนี้มีเทนนี่อยู่ด้วยนะซักซา blink มาแล้วเอาล้านและถอนมาหา Monkey King เลยแล้วเปิดวงใส่ให้ด้วยนะแต่แล้วก็นายอยู่ขอบวงอาจจะโดนไม่แรงมาก Monkey King ครับโดน stun แล้วแล้วก็นายยืน warp กลับบ้านไปได้นะเอาแต่ว่า Ancient Apparition โดนสตอมเก็บตายไปแล้ว บี ซี เอ็ม เกมนี้เก็บไม่หยุดนะนี่ Monkey King โอ้โหเป็นไงเดินออกจากวงแล้ววงยังอยู่วงอยู่นานด้วยนะกว่าจะหายนะเนี่ย ไม่ธรรมดา เป็นภาพที่ไม่ค่อยชินนะภาพปกติคือ Monkey King เดินออกปุ๊บลิงหายทันทีเลยนะแต่ตอนนี้ด้านบนสตอมพุ่งมาหาเดนเซนด้วยแล้วเออพุ่งมาหาตัวจริงว่ะไอตัววิญญาณอยู่ไหนไม่รู้ตัวจริงตายไปแล้วนะ <laughs> แล้วสเวนก็โดน Doom ด้วยโอ้โหมันทางด้านเกมนี้ทำไมดูมันดาร์ฟดีชนะทางแปลกๆวะเนี่ยดูดิโอ้โห ไอสเวนโดน Doom ไปนะแต่เฮ้ยยังไม่ตายครับสตอมมานาน้อยพุ่งหนีออกมา Monkey King เข้ามาด้านหลังมาเก็บเอนเซเนียแล้วโดนทุบตายจนได้นะเจอเคเซดิสโดนใส่จากด้านหลังเลยนะเอาแต่ตัวเองโดนโคฟีดแข็งและหุ้ยเดี๋ยวก็นายกับสเวนมาพร้อมกันหายไปเลยนะ Monkey King เกมนี้ตายเป็นรอบที่สี่ พอพูดว่าเริ่มดูดีปุ๊บก็อ่ะทางลิควิดดึงเกมกลับไปนิดหน่อยนะฮะ ยี่สิบห้า นาทีกว่า Monkey King มาเล่นกับเพื่อนเลนกลาง แต่ว่าไอเทมเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มเป็น Black King Bar มานะ เพราะเห็นว่าโดน Dragon Knight stun อัดหน้าหนึ่งทีก็คือแทบตายแล้วอะคือตัวก็ไม่ได้หนามากแถมเป็นตัวตีใกล้ด้วยนะ Monkey King เนี่ยก็คือนี่คือปัญหาหนึ่งของของตัวนี้นะ จำเป็นพอสมควรเลยเรื่อง Black King Bar นะแล้วสเวนเป็นฝ่ายเปิดมาก่อนไล่ทุบดูมจะตายแล้วโอ้ยดูมเลือดลดไวมาก แต่ว่าเอาสตอมไปเก็บ Ancient Apparition ก่อนได้เช่นเคย ทางไทนี่โดนทุบตายเช่นกัน Monkey King เปิดวงมาแต่ stun ไม่โดน stun ไม่โดน แล้วโดนเนเซอร์เทคด้วยไม่เป็นไรช่วยทุบแล้วก็ไหนต่อ แต่ต้องอยู่ในวงก่อนนะ ตรงนี้สเวนก็ยังอยู่ข้างข้างนอกขอบขอบวงสตอมเลือดเริ่มน้อยพุ่งหนีไป Monkey King โดนมดกัดคาวงแล้วขุยเดเซนมันตีแรงมากเดเซนร่างวิญญาณหัวจนตายไปเลยโอ้โห ไอเดเซนร่างสีชมพูเมื่อกี้ ตีอย่างรัวนะตอนแรกนึกว่า damage มาจากไหนไม่มีฮีโร่อยู่ใกล้ๆเลย แต่ว่าโดนเดเซนหวดอยู่ ตายจนได้นะ เกิดมาถึงเร่งฟาร์ม Black King Bar ต่อนะจนกระทั่งเนี่ย อัปเกรดไอเทมคลิปอันนี้เลยนะ Searing Signet อัพเป็น tier สามเลยนะ แล้วก็ปรับ Enchantment เป็นบวก damage กับบวก armor แทน จะได้มีความอึดขึ้นด้วยนะ ประมาณหนึ่งนะ แล้วตอนนี้เหมือนเงินพอซื้อ Black King Bar แล้ว ต่อไปนี้จะไม่ตายอีกแล้วนะ หรือเปล่านะก็มาดูกันนะ ก็ไอเทมชิ้นที่ สอง ของคริสลิสในเกมนี้ ก็คือ Black King Bar นั่นเองนะโยเนีย บี เค บี และตัวเหลืองตบรัวๆด้วยสายฟ้าเวลสิบแปดแล้วด้วย ulti แต้มเต็มแล้ว ตรงนี้ทางลิควิดบุกมาพอดีเลย แล้ว Dragon Knight ครับไล่ไทนี่มาแล้วโอ้โหไทนี่โดนสเวนตีเดียวตาย และดูมไปเปิดใส่สเวนแล้วว่ะ Monkey King ตามมาเปิดวงให้นะสเวนนี่รีบวิ่งหนีมาจากวงแต่ว่าเลื่อนรถไปเร็วมากแล้วสเวนจะตายไหม Monkey King โดดใส่ตายแล้วได้สเวนแล้วแล้วทุบเดเซนต่อด้วยแล้วทุบจนตายไปเลยนะอุ้ยรอบนี้แบบทันด้าไล่ไล่หลายตัวมากนะ ลิควิดตายเรียงตัวเลยแล้วก็นั้นตัวสุดท้าย blink หนีไปได้สตอมมานะหมดพอดีอุ้ยกดเติม mana นิดนึงมาว่ะ แต่ว่า Dragon Knight หายไปแล้วนะ แต่แค่นี้ก็ดูกำไรแล้วนะ Monkey King ยังไม่ได้กด Black King Bar เลยแค่ช่วยเติม damage ด้วย Wukong Command กับ stun ด้วย Barrett Strike เฉยๆสเวนตายนานเหมือนกันทีนี้ทันร่ารุมเอาโรชานต่อเลยนะคริสลิสก็ช่วยทุบแล้วโคฟีดมาว่ะเปรี้ยงเข้าไปโอ้โห stun หมู่สี่คนอย่างสวย แต่สุดท้ายโรชานก็ตายนะ เรานึกภาพเมื่อกี้ถ้าสเวนอยู่ blink เข้ามาตีกระจายไปที่มีมีสิทธิ์ตายสี่ตัวได้เลย <laughs> ดีนะสเวนไม่อยู่นะ สามสิบนาทีกว่าผ่านไปสตอมพร้อม Aegis เริ่มมาบุกเลนล่างต่อแล้วนะ ฮันทันด้าเริ่มมาแล้วเพราะ Monkey King เองเนี่ยก็เวลยี่สิบแล้วด้วยนะยังไม่ได้ใช้ บี เค บี เลยได้ talent บวก critical ของ skill หนึ่งมาด้วยทุบแรงขึ้นจัดๆเลยสตอมไปไล่แต่ก็ไหนวะเจอสเวนเข้ามาตีแล้วสตอมแป๊บเดียวจะตายแล้วโดน Hex ต่อด้วยและตายไปแล้ว Monkey King เปิดวงให้วิไอสเวนกับ Dragon Knight อยู่กลางวงเลยแล้วก็ไหนโคตรเจ็บโดนลิงลุมตีตายไปแล้วเหมือนกันนะโว้ดูมโดนสเวนฟาดไปก็จริงแต่สตอมชุดที่สองมาไล่สเวนกับ Monkey King ที่กด บี เค บี อยู่ทางสเวนเปิดก็เต็งหันกลับมาสู้ได้นะโดนสตอมดูนิดหน่อยแต่ว่าเอ้า Dragon Knight ก็มา buyback มาเหรอ Monkey King ก็เลยตายไปเองด้วยนะ นิชากด buyback มาเลยอ่ะ หมูเซเลนเซอร์ก็คือไม่รอดแน่นอนนะตัวแบบนี้ต้องยอมตายนะแล้วสตอมจะรอดไหม มีเทนนี่เข้ามาช่วยเอาลันทอสเวนได้ kill สเวนด้วยโอ้โห ซักซ่านะอาจ damage หนึ่งก๊อกได้สเวนไปจะโดน Dragon Knight กับเดเซนและวีเวอร์ไล่มาสามตัวไทนี่ support ก็ดูแล้วไม่น่ารอดนะโอ้โหเดเซนแบบไล่ตีมันมัน slow หนืดมาก ไทนี่ตายไปเป็นตัวที่สี่นะ ทางทันด้าตายสี่ตัวเลยนะตัวที่รอดตัวเดียวเหมือนเดิมนะคือสตอม บี ซี เอ็ม นั่นเองที่เกมนี้ไม่โดนจับเลยนะมีลิงเก้นมาแล้วด้วยนะตายศูนย์อยู่เลยนะ Storm Spirit เกมนี้สิบเอ็ด ศูนย์ สิบสี่นะตอนแรกเนี่ยก็ว่าจะเอาสตอมเป็นพระเอกแต่ว่าคลิปสตอมเยอะแล้วนะปีนี้ Monkey King ยังไม่มีเลยนะแถมคริสลิสเป็นคนใหม่ด้วย ก็เลยอะมาดู Monkey King กันดีกว่า แต่ก็จะเห็นว่าสตอมนี่คือเด่นมากเกมนี้นะพระเอกจริงๆคือ บี ซี เอ็ม นี่แหละนะโดยที่สุดมาตั้งแต่ต้นเกมเลยแหละ Monkey King ตอนนี้เนี่ยก็ด้วยความที่โดนลุมตายบ่อยนะตายไปหกรอบแล้วนะนี่เลยนะ item แบบอะไรแก้สถานการณ์ Ghost Scepter นะเราไม่ค่อยเห็น Monkey King ออกอะไรแบบนี้นะแต่ว่าพอมันโดนลุมตายด้วย damage กายภาพบ่อยๆอ่ะก็ช่วยได้นะอย่างน้อยเปิด Wukong Command เสร็จตัวเขียวถ่วงเวลาในวงก็ยังได้เลยนะ Ghost Scepter นะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกชิ้นนึงมาด้วยคือนี่เลยดาบคริคริสตัลิสนั่นเองก็เพิ่ม damage ขึ้นมาด้วยทำให้ตอนนี้ทั้งตายยากขึ้นและมี damage ที่แรงขึ้นด้วย เกมเริ่มเข้าสู่ช็อตตึงๆนิดนึงเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่มี Aegis เลยใช่ไหมก็เลยเดินเดินฟาร์มกันตามประสาเกมแข่งนะ Monkey King เองเนี่ยก็ตั้งแต่ได้โยเนียมาก็ฟาร์มเร็วขึ้นมากๆเลยนะ เวลาก็ผ่านไปและใกล้จะได้เดดลัสอัปเกรดดาบคริเล็กเป็นคริใหญ่แล้วนะ เผลอแป๊บเดียวนี้รวยใช้ได้นะคริสลิสช่วงเข้าสู่ late game เกมนี้นะ เนี่ยกระโดดแต่ต้นไม้แบบไกลๆไปและมาแล้วเงินพอแล้วคริใหญ่เข้าตัวเรียบร้อยนะ เราจะไม่เบาแล้วนะเราจะแรงแล้วแล้วเลือกของป่ามาใหม่ด้วย Ceremonial Robe อ่ะ ลดต้านสถานะกระต้านเวทศัตรูนะฮะ เล่นเชนเมนเนี่ยยังคงเป็นบวก armor และบวก damage ขึ้นมา เอามาสู้กับ Dragon Knight แหละเพราะว่ามันบวกไอ้นี่เยอะไงไอ้ Dragon Knight เป็น damage กายภาพไงก็เลยต้องบวกเกาะสู้แล้วเจอวิวเวอร์นะไทนี่ยืนให้ Monkey King ยืนทุบตายไปเลยนะแบบใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะ และตรงนี้ทางทีม Liquid Dragon Knight ดันบนมาด้วย Monkey King กับ Doom ก็เลยเข้า Twin Gate มาเพื่อมาตลบหลังไอ้ Dragon Knight นั่นเองนะนี่เลย Doom วิ่งมาตามป่าแล้ว Monkey King ไต่ต้นไม้ตามมาหลบสตาร์นิดหน่อยและสตอมเองเนี่ยก็อยู่เลนล่างกำลังเข้า Twin Gate มาเช่นกันและเจอ Dragon Knight และ Dragon Knight มาเปิดใส่ Doom ไอบาเข้ามาด้วยโอ้โห Doom โดนหนักก่อนเลยว่า Doom ตายตัวแรกเลยนะ มาดูซิสตอมจะมาไหมสตอมมาแล้วว่ะมาด้านหลังนะ Monkey King กระโดดหนีไม่ได้อย่างรวดเร็วด้วย Tree Dash แล้วก็ Primal Spring และ Tiny กับ Silencer ก็มาแล้วเช่นกันนะ Dragon Knight ก็มาดันต่อ stun Silencer มาและสเวน Harpoon ดึง Silencer มาตีแต่โดน stun สะท้อนสะท้อนกลับไปด้วย Lotus Orb Monkey King เปิดตีใส่สเวนเลยสเวนริ้วหนียังไวนะแต่โดน damage จาก Wukong Command เกือบตายยืน warp เลยนะ บี เค บี warp ไปแล้วบ๊ายบายแต่ว่านี่เลยได้ support เลยนะสตอมรออยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะ ตรงนี้ทางทันด้าไล่หาตัวอื่นต่อได้เลยเอ้าสุดท้ายสเวนก็ตายนะ warp ไปได้ก็จริงแต่มันโดน Doom ไปแล้วไงก็เลยโดนตัดฮิวไปตายที่บ้านนะแล้ว Monkey King โอ้ยทุบกระโดดลอยมาที่ปลายไม้ใส่หน้า Dragon Knight Dragon Knight อึดมากนะ Monkey King ตี slow ได้ยังไล่ตีไปอยู่แล้ว บี เค บี สวนใส่ด้วยนะหลบ stun แล้วก็ไนท์ แล้วก็ไนท์ บี เค บี เช่นกัน ทางนี้แล้ววีเวอร์โผล่มา Monkey King ครับเอาโดน Dazzle Hex นะ โดนลุมนิดหน่อยแล้วด้วย ตรงนี้ stun ไปใส่ Dazzle กันแล้วก็ไนท์พร้อมกันโอ้โหอย่างที่แต่โดนลุมตีคืนมาเอา Monkey King ตายซะงั้นแต่ว่าได้ Dazzle ไปแล้ว Dragon Knight ก็ตายเช่นกันนะ Dazzle พายุตัวเองขึ้นไปก็ตายอีกตัวหนึ่งโอ้โห Crystallis แลกตัวเองอีกแล้วนะกับการ stun เท่ๆแต่ว่าโอ้โหโดนลุมตีตายแล้วแล้ววีเวอร์ตรงนี้ก็ไม่รอดทีมไว้ไปเลยนะลิควิดตายเกลี้ยงไป ช็อตนี้คือกำไรสุดๆไปเลยสำหรับทาง Tundra นะเพราะว่าชนะ fight ด้วยแล้วก็ได้เข้า Roshan ต่อเลยนะ Monkey King ก็เป็นผู้เสียสละไปนี่โอ้โหเพื่อนโคตรกำไรเนี่ย Storm ได้แบบได้ทุกอย่างในเกมนี้เลยนะ Aegis โอ้โหแล้วดูแต่ละอย่างนี่ ของเต็มตัวมากเวลยี่สิบหกแล้วด้วยนะ Storm นะฮะ ทาง Tundra ไม่รอช้าเริ่มมาใหม่แล้ว Monkey King เกิดมาก็รีบไต่ต้นไม้มาตรงกลางแล้วทุบกระบองมาด้วยแต่ไม่โดนนะเห็นสเวนไกลๆตรงนี้วีเวอร์โดน Doom ไล่นิดหน่อยแล้วสเวน blink มาตี Doom มีกระเบอร์ silence มาด้วย Monkey King กระโดดไปแนวหลังไปเก็บ Dazzle ที่ถอดวิญญาณอยู่เปิดวงใส่หน้ามาแล้วโดนดูดสองตัวกับ support ตายไปแล้วหู Storm ดูดสองตัวเข้ากลางวงโคตรโหดทางสเวนครับวิ่งหนีโดนกระบองทุบมาทีหนึ่ง Monkey King บี เค บี ยืนทุบหน้าต่อสเวนตายไปเลยนะเดี๋ยวแล้วก็ในตัวสุดท้ายที่โดน Doom อยู่โคตรชิล Monkey King ตัวตัว damage หลักเลยตอนนี้และ double kill ไปด้วยนะสวยงามนะ Crystallis fight นี้คือลิควิดดูสู้ไม่ได้เลยนะด้วย draft ด้วยแหละที่มันโอ้โหมันต่างคนต่างเข้ากันคมเหลือเกินเอเดอร์เซนถอดวิญญาณอยู่ตรงจุดที่มันน่าจะโล่งไปหน่อยโดนวูคงคมานอัดหน้าตายในพริบตาเดียวและ Good Game Well Played ชนะไปเลยนะ ก็นี่แหละคือเกมของวันนี้นะฮะ ก็จบไปสำหรับ Monkey King Carry โดย Tundra.Crystallis นะ carry คนใหม่ประจำทีมนั่นเองซึ่งเกมนี้เนี่ยก็โอเคพอได้นะถึงอาจจะดูตายเยอะนิดนึงนะ แต่ก็เป็น carry ตำแหน่งผู้เสียสละนะให้ Storm เฉิดฉายนะ แต่ว่า damage นั้น ก็ไม่น้อยนะ สี่หมื่น เนี่ยก็เยอะเหมือนกันเลยนะ แต่ Storm ก็เยอะกว่านะ เพราะท้ายเกมแต่ Monkey King ถือว่าตีรัวอยู่นะ แล้วก็ต้นเกมเกมนี้ก็ลำเค็ญนิดนึงแต่ก็ฟื้นคืนมาได้นะในช่วงท้ายเกมก็คือของ full มาเลยเช่นกันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้ทันได้ชนะไปได้ในเกมนี้นะซึ่งก็ต้องรอดูยาวๆว่า จะได้ตำแหน่งไหนแบบจบอันดับที่เท่าไหร่ในทัวร์นี้นะก็ถือว่าโชคดีที่ยังมีทัวร์นี้อยู่แล้วก็น่าจะยังพอพอมีเกมได้ทำคลิปบ้างในช่วงนี้นะก็อย่างที่บอกเดี๋ยวหลังจบทัวร์ค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรต่อดีนะแต่ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะที่บอกว่าทำอะไรมาก็ดูอะไรเงี้ยขอบคุณมากเลยนะก็เป็นกำลังใจได้มากๆนะที่จะสู้ต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ด้วยแล้วก็ทุกคนที่สนับสนุนช่องมาตลอดโดยการสมัครสมาชิกช่องเข้ามานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ